ที่อะไรมาเนี่ยอ่ะพี่ดูดิ
แล้วมึงก็ไปแซวใส่
หน้ากากเหี้ยอะไรเนี่ย
781
ไม่อยู่ในตู้ไปคือ
เดี๋ยวมา
ไอ้เหี้ยไปตีเลยไปตีเลย
เออพี่ไปเคลียร์กันเลย
ผมว่าติด
กี่เม็ด
ก็20ไงคุยกันแล้วไม่มีเพิ่มไม่มีลด
โอเค โอเค เฮ้ย ไอคนที่มึงเสนออะไอชื่ออะไรนะ
เบ
อันนั้นเป็นไงวะ
น้องมันก็มีเซนส์มันก็เล่นดี
คือน้อง มันอยากมันจะมาสมัครกับพี่หรือว่ามันแค่มึงเสนอมาเฉย
นั่นแหละไม่คือน้อง ไอพวกน้องอีสปอร์ตอ่ะมันหาแก๊งให้นี่อยู่เพราะไอเนี่ยมันอยู่แก๊งกับน้องอีสปอร์ตคือบัตรฟอร์เรนถูกไหม
อ่า อ่า
แล้วกูไปไหนวะเนี่ย
อ่า
แล้วพอบัตรฟอร์เรนเนี่ยแล้วน้องมันไม่ได้ run อยู่แล้ว get ปะพอน้องไม่ได้ run อยู่แล้วแล้วไอเนี่ยมันเข้ามาฟาร์มเข้ามาทำงานตลอดอะไรเงี้ยมันก็อยากจะฝากน้องคนนี้มา
อ่า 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 อ่าแล้วมันไม่มีเป้ามันไม่มีแก๊งที่มันอยากจะเข้าหรอหรือว่ามันอยู่กับใครก็ได้ขอแค่เล่นกับเพื่อนอย่างเงี้ยหรอ
ใช่แต่ ผมก็ไม่เคยถามมันว่ะพี่มันมาสมัครพี่ยังอ่ะ
ยัง
พี่ดำร้านงัดได้ 34 นะอู่เก่าร้านแรกเดี๋ยวผมไปส่งของลูกค้าก่อน
ผมก็ไม่เคยถามมันว่ะพี่ต้องถามมันก่อนอ่ะผมก็
โอเค
200 ตัว
ไม่รู้ไม่เคยถามผมก็แค่แบบ ไอ้พวกน้องมันเสนอมาเฉย
ก๊อ ตมี contact ไอเบปะ
ถามบัตรฟอร์เล่นนะมันอยู่ปะ
ผมถามไอ้นี่ให้ก็ได้พี่ไอเนี่ยไอ้บอลเขาเล่น
เออมึงถามมาดิถามไอ้คิริวดิ
ไอเกียร์ชื่ออะไรเบปะใช่ไหมสรุปเบไหม
เบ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 
พี่ดูแฟชั่นดิ
มึงแลกอะไรมาวะใช้อะไรไปแลกมาวะ
เนี่ยหมวกอะไอ้หน้ากากเนี่ยพี่ว่าไง
ก็นั่นแหละมึงไปแลกอะไรมา
ใครเขาไป confirm แฟชั่นเฮียนี่วะ สัตว์เดี๋ยวกูด่ามัน เฮีย แล้วกูก็ไปแลกมาเนาะ
781 781
แล้วเนี่ยอยู่ไหนวะ
25
พี่รู้ไหม 20จะบอกแล้วไง
พี่แต่ผมว่า
25
ไม่มีลดไม่มีเพิ่มพี่ผมมี 27เม็ดในตู้ให้เหลือไป
ผมอยากให้น้องมันเดินมาสมัครเองว่ะไม่เราไปเรียกมัน
ใช่ถูก
พี่ว่าไง
ใช้บ้างดิ
ต้องถูกต้องถูกต้องถูกต้องคิดเหมือนกัน
7เม็ดชิบหายมานี่ หยิบของมาตีดิอันนี้
แป๊บนึงนี่หยิบอยู่หยิบนึง
เลขอะไร เลขอะไร
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ค่อยมาเอาหยิบแล้วค่อยมา
อัปเกรดบล็อกข้างในมันมีอะไรบ้างครับมีใครรู้ไหมครับ
Power Stone 1แร่ฟ้า 200 แร่แดง 50เดี๋ยวดู
พี่ดำน้องขอซื้อไมเบพี่เนี่ย
บอกมันมาเลยตู้ล่าง
ให้เดี๋ยวตะโกนไป อะไรนะมาเชีย
เดี๋ยว
เหรียญทอง5 เหรียญเงิน 3ต่อทีนะเหล็ก200
ลองกดก่อนนึงเดี๋ยวลองกดก่อน อ๋อขาดแค่กันแตกไอเกียร์กันแตกมาดิเกียร์
ไข่มุก 3
เกียร์กันแตกให้พี่ด้วยเกียร์ไอ้มีกันแตกมีกันแตกมี
ไม่ขายเห็ดครับ
ได้ยินชัดไหม
ผมครับผมครับ เปล่าเลยครับ
23ครับ 23
เหรียญทองเหรียญเงินดึงมาหมดเลยค่อยกลับไปเก็บ
มีเท่าไหร่นะครับ400ใช่ไหม
แป๊บนึง ใช้แค่ไข่มุกกอยเบใช่ปะ
ไข่
มีเท่าไหร่นะครับเห็ด
มุก 3นะ
400 อันใช่ไหมโอ
400 ครับ
ไวเบอยู่กับผม
เคครับ
กันแตกด้วยนะ
กันแตกใส่ไปแล้วใจเย็นดิ
เก็บได้นะครับ
ลืมร้องอีกบอกให้ Power Stone ด้วยนะ
เมื่อไหร่เฮียเปอร์มันจะหายวะ มันไม่ตัดหูทิ้งไว้ไอ้เฮีย โลกเยอะเหลือเกินไอสัตว์เอามาแล้วมา781เอาทีละห้าทีละห้า781ทีละห้า
พี่ดำอยู่ไหนพี่
ตัว
เอ๊บ
ล่างซ้าย
ตามอยู่ตัวหลัง
เอ๊บ
เช็คก่อนเลยเช็คก่อนปั๊บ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  power stone ปั๊บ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 โอเค ทีที่30ไป
ติดอยู่แล้วผมอยู่ด้วยอ่ะ
แตกมา เมื่อไปเอามาเลยเอา 15อีก15เมตรไปเลย
ทำไมนิ่งอ่ะเงียบเลยเหรอ
เอามาเลย781จะได้เปิดทีเดียว
มาแล้วพี่
มับ
แป๊บหนึ่ง5 เมตร ทีที่31ไป
พี่ดำ
ฮะ
ตรงนี้นี่ที่ติดกันอะตรงนี้
โอ้พี่มาตีกับมันไม่มีมันติดหรอกพี่ดำ
ที่ขวา
ติดแล้ว
ทีที่32
ตรงนี้เหยียบมาตรงนี้นี่
โอเคโอเคโอเคเยอะ
ผมเพิ่งพาน้องมาตีเองนี่ ถูกสวย ถือว่าดี ลิงเจิม เรียบร้อยติดละ
แตก
เฮ้ย ทำไมมันตีเยอะจัง
ทีที่33
ผมตี13-14 ทีเองนะ ผมว่ามันปรับเรทพี่ว่าไง ฮัลโหลว่าไงบ๊อบ เรื่องอะไร
เลิก
พี่อยู่ไหนหรอเดี๋ยวพี่กลับไปเดี๋ยวรีบกลับไป
4ทีมาเชแดง33ทีแล้วไม่ติด
มีเรื่องอะไรปะวะเนี่ยไอ้เหี้ยน้องเรียก
เอากี่เม็ด
30
เลข
เลข892 160,000นะพี่
ตกลง
โอเค เดี๋ยวว่าตังค์ให้ที่แลนด์พี่
160,000 คูณ30 4,800,000
จัดให้
เข้าแก๊งจ่าย3 ล้านที่เร็ว
ไปเดี๋ยวขึ้นรถน้องอ่ะ
ส่งกูที่แลนด์ด้วย เฮ้ยเพิ่งเก็บมาเชฟ้าก่อนขอเก็บมาเชฟ้าก่อน เอา โอ้ยเฮียเบื่อว่ะไอ้สัส เฮ้ย
เฮ้ยเวลาร้านอย่าลืมเด้อ
34นะพี่อู่เก่าร้านแรก
ต่อให้
กำลังกลับไป
แต่ว่ามันเรียกมา8 ล้านนะพี่34อ่ะห่างกันหลักวิอ่ะ ไปทุกร้านเลยเมื่อกี้เอสแดงมีเอ็กโซอีกที่นึง
น้องผมโทรมาบอกว่ามีเรื่องที่แลนด์พี่ ว่าไง
เรื่องเหี้ยอะไรกันพวกมึงมีกันอยู่แล้วนี่
ไม่รู้
เมื่อวานเป็นไงซาเวียน่วมปะ
ผมไม่ได้เล่น
เฮ้ยลืมเพลงกันก่อนกลับไปใหม่ดิ
เฮ้ยพี่ดำสัตว์
เก็บเข้าตู้ไปหมดเลย
พี่กอล์ฟมีบอร์ดส้มขายไหมพี่
ไม่เบิกได้ว่ะส้มอ่ะ
ก่อนต้องเบิกได้
แป๊บนึงแป๊บนึง ร้านก่อนงานร้านเสร็จไปทำอย่างอื่นก่อนไป
เอ้ยพี่ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วมีแล้วมีแล้ว
เอ้ยพี่โตไป
เฮ้ยจะเบียดทำไมเนี่ย
พี่ดำหนูฝากน้องด้วยนะพี่ดำ
ไวเบไม่กี่เม็ดเจ้
อะไรฮะอะไรนะครับ
ไวเบไม่กี่เม็ดในตู้อะ
ไม่มีครับหนูเอาไปตีมาเชเอาหนูเอาไปตีมาเชแดงหมดแล้วพี่
เอาความจริง จะโกหก
ไม่ได้โกหกจริง
ไปไปไป เฮ้ยท่านไหนมันเข้ามาละเอามันแทนมาวินปะก๊อตดูมันหน่อยปะ
พี่ได้ติดต่อมันยังไอ้นั่นอ่ะ
แต่มันน่าจะทำอยู่อะไรติดต่ออะไรไม่เดี๋ยวพี่ร้อยมันมาสมัครเองถ้าน้องมันอยากเข้าอ่ะ
มันไม่รู้เปล่าว่าพี่รับอ่ะ
ไม่รู้เฮียอะไรกูโพสทุกวัน
ฮะ
มาแสดงเก่าตีไปน้อยครับ10อย่างละ10นิดนิดเองฟ้าไม่ฟ้าหลักหน่วย แดง10 11ทีมั้ง9ที11ทีจำไม่ได้อะแต่ตีน้อยอะ
ใครรันนะ
ไฮรันอะไรบอกว่ารับทุกวัน
ไม่ในวอ
อ๋อ
ดีเครันจัดน้องบอก
อะไรผมพี่ขาดผมไปเหมือนขาดทุกอย่าง
ไม่มันกำลังไปขึ้นของอยู่ไอ้คิริวอะ มันมีไม้แดงปากแดง
น้องบอกว่าดีเค
พี่หาวัดเจมให้มันอยู่พี่
กดพร้อมกัน10 ล้านนะพี่ว่าไง
แป๊บนึง
กดอะไร10 ล้าน
มัน50คนไม่ใช่เหรอวะล้านมันกดพร้อมกัน10ล้านอ่ะดีเคยูเจอ4-5 ล้านแล้วนะเอ้ยเลย
มันไปไหนเนี่ย
เออมันไม่ชิน
อะไรร้านไหนร้านไหน
ได้หมดเลยพี่ร้านอู่เก่าเอสแดงเอสเขียว ได้หมดเลย
แล้ว ไอ้เซโต้ไอ้นิคอนมันไปทำของให้คิริวอยู่นี่เอาไงเนี่ย
เฮ้ย
นี่ไงให้เชือกเรียกมา
ให้ไปแล้ว
เชือก
เฮ้ย
ผมให้มันไปแล้วเรียก
เรียกมาเอามันมาแล้วหน่อยว่าไงเพื่อนรัก
สั่งมันไปแล้วพี่พร้อมไปแล้ว
ไอ้เกียร์มึงถอดเถอะวะ
ก๊อตไป
มึงดูดินายกมันเอาแฟชั่นเฮียมาลงก็ไม่รู้
เฮ้ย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 
แดงตึกแดงอู่เก่าร้านบนริมเลเอสเขียวเอสแดง
กูบอกให้มึงถอดออกมึงก็ไม่ถอด
ได้หมดพี่แต่ผมไปดูให้จะเอาร้านแรกจะเอาที่แรกหรือเปล่าพี่ก๊อตแต่ผมดูให้
ก็บ่นอยู่นั่นแหละ ชุบปล่อยไปเดี๋ยวพี่กำลังชุบให้
อู่เก่ามีเคอร์เรนต์
ไม่มึงตอบให้กูชื่นใจดิที่มึงไปแลกมาเนี่ยมึงเสียอะไรไปบ้าง
ไปร้านไหนก็ได้ที่เป็นร้านแรกอ่ะจะได้ไม่ต้องเล่น
เสียอะไรบ้างที่
เสียอะไรโก
หลายที่
แรกมาเนี่ย
ลเด้นไง
หาอยู่พี่ตอนนี้
อย่างละ
โอ้โ
อู่เก่ามีเคอร์
10 พี่
ห
เรนต์ละ
โกลเด้นอย่างละ
ของ
พาไปดู
10
อย่างเดียวโกลเด้นไปแลกหมวกอะไรก็ไม่รู้
ตึกแดง
ใกล้เฮีย
พี่ต้องไปดูกระเป๋าแมวไซเบอร์เผื่อพี่อยากได้พี่ดำ
ปวดหัววะ
ไอ้เกียร์
เออผม
มึง
เฮ้ยแต่
มีเยอะ
ไม่เสียดายเหรอวะ
ผม เฮ้ยแต่นี่ผมมองอนาคตนะอันเนี้ยพอใส่แล้วลงไปเล่นไฟอะเท่
มีเยอะ เท่พี่เดี๋ยวผมเล่นไฟใส่สูตรพี่ดำ
ตึกแดงมีดีเค
รอพรุ่งนี้ ก็จำไม่ได้พี่
ไม่แล้วมึงบอกมีธุระที่แลนด์ไม่หรอแล้วมึงอยู่ตรงนี้เนี่ย
ไม่มีแล้ว
อ๋อ
มันในนี่
เอสแดงมีเอ็กโซ
มันกวนตี